สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับออฟพิทักษ์ครับในรายการคลินิกไฮดรอลิกโดยบริษัทยูดีโฟร์ไลน์พร้อมกับพี่โอและพี่พันธ์นะครับวันนี้เราจะพูดเรื่อง
สวัสดีครับ ครับ แฮนด์วาล์วนะครับ หรือวาล์วมือโยกนะครับก็คืออุปกรณ์ที่มีไว้สำหรับเปลี่ยนทิศทางการไหลของน้ำมัน
ครับ อ่าฮะ
นะครับเอ่อ เช่นถ้าเราจะจ่ายเข้ากระบอกสูบก็คือให้กระบอกยืดขึ้นหรือหดลงนะครับ ถ้าจ่ายเข้ามอเตอร์ก็คือให้มอเตอร์หมุนขวาหรือหมุนซ้ายนะครับ นี่คือหน้าที่ของแฮนด์วาล์วก็คือเป็นวาล์วเปลี่ยนทิศทางนะครับ
อ่าก็คือเป็นอุปกรณ์ที่บังคับทิศทางของกระบอกหรือว่ามอเตอร์นั่นเองนะครับเราก็จะมาอธิบายส่วนประกอบหลักๆของมันก่อนนะครับเดี๋ยวให้พี่โออธิบายว่าส่วนประกอบหลักๆของ
ใช่ครับผม
แฮนด์วาล์ว KWC แบรนด์ของบริษัทเราเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ
ครับก็ที่เราเห็นนี่ก็คือแฮนด์วาล์วทั้งตัวนะครับผมอันนี้ที่เป็นตัวอย่างที่เรามาให้ดูคือเรียกว่าแฮนด์วาล์วสองแกนก็คือจะมีด้ามโยกสองอันสามารถควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ได้สองชุดนะครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับผมก็คือกระบอกตัวแรกกระบอกตัวสองหรือว่ากระบอกหนึ่งตัวแล้วก็ไอ้มอเตอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
แล้วไอ้แฮนด์วาล์วเนี่ยมันมีกี่แกนบ้างพี่ในโดยทั่วไปที่เราเห็น
สองประเภทนะครับก็คือแฮนด์วาล์วที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น
อ่ะฮะ
monoblock ก็คือเป็น body ก้อนเดียวก็จะมีส่วนใหญ่จะมีตั้งแต่หนึ่งถึงหกแกน
อ่า monoblock อ่าครับ
นะครับและอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นแฮนด์วาล์วที่เรียกว่าเป็นแบบ section
ครับ
ก็คือจะสามารถประกอบได้ตั้งแต่หนึ่งแกนจนถึงแปดถึงสิบแกนนะครับอันนี้ส่วนประกอบหลักๆของตัวแฮนด์วาล์วนะครับก็คือวาล์วทั้งตัวมันจะมีส่วนหลักๆก็คือเป็น body ของมันเป็นเสื้อเหล็กหล่อซึ่งจะมีชิ้นส่วนที่ประกอบอยู่ทั้งข้างใน
ครับ
ข้างๆนะครับผม หลักๆเลยของมันเนี่ยมันก็จะมีที่เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่จะใช้สำหรับปลดแรงดันก็คือ
อ่าปรับตั้งแรงดัน
อ่าก็คือ relief valve โดยทั่วไปแฮนด์วาล์วทุกยี่ห้อจะมี
ตรงนี้ เป็นตัวปรับตั้งแรงดัน
relief valve ครับอยู่ในตัวของมันครับผมแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น
ครับ
check valve แต่ check valve เนี่ยจะอยู่เป็นโครงสร้างที่อยู่ภายใน
อยู่ภายใน
ครับ check valve ก็คือมีหน้าที่ป้องกันไม่ให้แรงดันน้ำมันย้อนกลับมาที่ตัวปั๊มนะครับผม
ครับแล้วส่วนต่อไปก็เป็นด้ามโยกนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็น port น้ำมันซึ่ง port แรก port ตัว P ครับเดี๋ยวเราจะให้ดูชัดๆเลย port ตัว P นี่ก็คือเป็น
ครับ
port ที่ไว้สำหรับน้ำมันเข้า
ครับพอน้ำมันเข้าโดยทั่วๆไปเนี่ยเขาจะทำไว้สอง สอง สองที่ก็คือด้านบนและด้านข้างเพื่อสะดวกในการติดตั้ง
อ่ะ อ่าก็คือสามารถต่อได้ทั้งสอง
นะครับ
port ถ้าต่อ port บน port ล่างเราก็ทำการอุด
ใช่ครับในในที่นี้เราก็จะมีตัวอุดมาให้เพื่อเลือกใช้จะใช้บนหรือใช้ข้างนะครับผม
นะครับ port ต่อไปก็เป็น port T คือแท้งนะครับ
ครับ
port สำหรับลงถัง
ครับเช่นกัน port T ก็จะมีทั้งด้านบนและด้านข้างให้เลือกใช้ได้ตามสะดวกถ้าใช้ด้านบนก็ด้านข้างเราจะมีปลั๊กอุดอยู่แล้วถ้าใช้ด้านข้างนี่ก็คือถอดปลั๊กอุดอุดด้านบนแล้วก็ต่อด้านข้างนี่ลงถังอ่ะคราวนี้เรามาดูส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คืออ่าตรงนี้อ่ามันจะเป็นตัวสปริง
ใช่ ที่ อ่า
ซึ่งตัวด้ามโยกเนี่ยมันจะโยกไปนะครับ
โดยปกติ
โดยปกติจะโยก แข็งเอาไว้
แข็งแข็งแข็ง
<laughs> โดยปกตินะครับด้ามโยกเนี่ยเราจะโยกนะครับ
อ่ะ อ่า อ่า
แล้วพอเราปล่อยมือเนี่ยมันก็จะเด้งกลับเองนะครับ
เป็นแบบสปริง
ครับปล่อยมือเด้งกลับนะครับผม
ใช่
ก็คือ
ก็คือถ้าถ้าโยกมาด้านหน้าก็ port น้ำมันก็ทำงานเปลี่ยนทิศทาง
ครับ
โยกด้านหลังก็เช่นเดียวกัน
ครับโดยหลักการนะครับคือโยกด้านหน้าเนี่ยน้ำมันจะออกที่รูหน้ากับที่รูหลังนะครับ
ครับ
โยกด้านหลังน้ำมันออกรูหลังกับรูหน้านะครับ มันกลับด้วยอะไร ตัว ด้านตรงข้ามของมันเนี่ยจะมีสปริง
ครับ
นะครับจะมีสปริง
ตัวนี้ก็คือสปริงนะครับเดี๋ยวเราให้ดูภาพกันชัด
ใช่ครับจะมีสปริงครับพอเราโยกไปข้างหน้านะครับตัว spool เนี่ยจะถูกดึงกลับก็คือน้ำมันจะออกจากรูนี้รูหน้ากับรูหลังนะครับ
ๆอ่าดูหน้า ครับ
สมมติเราพอเราปล่อยมือนะครับสปริงก็จะเด้งออกเด้งกลับนะครับ
อยู่ที่ตำแหน่งกลางนะครับเราโยกไปหลัง
ครับ ถ้าโยกไปหลังปุ๊บเนี่ยครับ
ออกตัวนี้
โยกหลังก็คือจะออกรูหลังกับรูหน้าตัว spool ก็จะถูกดันไปข้างหน้านะครับผมครับ
ก็คือจะเด้งไปเด้งกลับ
ครับ
ก็จะทำงานด้วยสปริง
สำหรับการทำงานส่วนใหญ่จะไปใช้คุมมอเตอร์
อ่าในการทำงานระยะยาวหน่อย
ซึ่ง ใช่ครับพอโยกแล้วเนี่ยปล่อยมือเนี่ยมันจะไม่เด้งกลับครับเราเรามาดูว่าเราจะทำยังไงหรือเราจะมีอะไรที่ไปเปลี่ยนแปลงดัดแปลงกับมัน
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอันนี้เราก็จะทำการเปลี่ยน
ครับเราจะทำการถอดสปริงออกนะครับเพื่อให้มันไม่ไม่ไม่ทำงาน
ด้านหน้า spool
ไปกลับด้วยสปริงนะครับโอ้ย สุดยอดครับ
นี่เป็นตัวสปริงนะครับเราก็ใส่ตั้งตรงนี้ถ้าเป็นตามภาษาไฮดรอลิกเขาเรียกว่าตัว detent kit
ครับถ้าเราเรียกคือเป็นวาล์วล็อกค้างเพื่อทำให้ตัวด้ามโยกแฮนด์วาล์วตัวนี้มันค้างอยู่ที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ
ก็อย่างที่โอได้แจ้งนะครับตัวนี้ที่บางท่านใช้ทำงานในระยะเวลาที่นานกว่าปกติใช้งานมอเตอร์ก็คือ run run ยาวต้องใช้แบบ detent kit เพื่อโยกให้มันค้างนะครับ อ่า อ่า โอเคครับหลังจากที่เราได้เปลี่ยนเจ้าตัวนี้ออกเป็นตัวสปริงที่ใช้งานแบบปกติก็คือโยกแล้วมันเด้งกลับนะครับเราได้เปลี่ยนเป็นตัว
ครับ
detent ซึ่งเราใส่ไปในตัวหน้า spool แล้วนะครับเรามาดูหลังจากนั้นว่ามันทำงานยังไงนะครับ
ครับ
เมื่อเราทำงานมอเตอร์ เราไม่ต้องมาโยกค้างครับก็นี่ก็คือ
มันจะไม่เด้งกลับครับมันจะล็อกค้างที่ตำแหน่งทิศทางที่เราต้องการนะครับ
ใช่ครับ ใช่ก็คือถ้าเราไม่ได้ใช้งานเราโยกไปตรงกลางมันก็จะกลับไปตำแหน่งเดิมแต่ถ้าเราโยกไปด้านหลังก็จะหมุนอีกทางหนึ่งแล้วมันก็จะเข้าออกอีก port หนึ่งตัวนี้ก็คือเจ้าตัว detent kit ซึ่งเป็นฟังก์ชันเสริมของตัว hand valve ตัวนี้นะครับให้เลือกใช้ตามการใช้งานนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกรายละเอียดว่าวิธีการต่อมันต่อยังไงบ้างรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวไปสอบถามพี่โอเลยว่าการต่อออกจากปั๊มเนี่ยมันต่อเข้าทางไหนได้บ้าง
ครับก็การต่อแฮนด์วาล์วนะครับแฮนด์วาล์วเนี่ยจะรับน้ำมันจากปั๊ม
ครับ
ปั๊มก็จะมาเข้ารู P
อืม
นะครับอย่างที่บอกว่ารู P จะมีให้เลือกใช้งานสองรูคือด้านบนและด้านข้างเพื่อความสะดวกในการติดตั้งนะครับ
ครับ ครับ
มีน้ำมันเข้าปุ๊บ ก็ต่อไปก็มีน้ำมันออกก็ออกที่รู T นะครับ
ครับ
แล้วก็ต่อกับถัง ถ้าปกติเราไม่โยกแฮนด์วาล์วเนี่ยน้ำมันจากปั๊มเนี่ยมันก็จะ flow ผ่านแฮนด์วาล์วแล้วก็วนลงถัง
ก็คือมีมีการหมุนเวียนน้ำมันตลอด
ตลอดเวลา ใช่ครับเพื่อไม่ให้เกิดการอั้นในระบบนะครับ
ครับ
คราวนี้ เมื่อเราต้องการใช้งานนะครับเราก็จะต่อรูใดรูหนึ่งเนี่ยไปที่ปากกระบอกอีกรูหนึ่งไปที่ตูดกระบอกเมื่อเราโยกแฮนด์วาล์วมาด้านหน้านะครับ น้ำมันจะออกที่รูบนและกลับรูล่างนะครับ
ครับ
สมมุติว่าเราต่อเข้ากระบอก ตัวนี้ต่อเข้าในตูดกระบอก
ครับ
น้ำมันจากรูหน้าเนี่ยจะไหลไปที่ตูดกระบอก
อืม ครับ
น้ำมันไหลที่ตูดกระบอกจะดันให้กระบอกยืดขึ้น น้ำมันที่ปากกระบอกเนี่ยก็จะไหลกลับที่รูอีกรูหนึ่งก็คือรูด้านหลังนะครับ
ครับ
แล้วก็ออกที่รูที
ครับ
กลับแท้ง
รูทีกับแท้งนี่คือทีนี่ก็หมายถึงถังถังพักของน้ำมันไฮดรอลิก
ใช่ครับใช่ครับ ในทางตรงกันข้ามเมื่อเราโยกไปข้างหลัง น้ำมันก็จะออกจากรูข้างหลังวิ่งไปที่ปากกระบอก
ครับ
เพื่อให้กระบอกหดลง และน้ำมันที่ตูดกระบอกเนี่ยก็จะกลับมาที่รูหน้า
ครับ
และน้ำมันกลับไปรูนี้ก็จะวนภายในออกที่รูถังเหมือนเดิมนะครับ
รูแท้งเหมือนเดิมตัว T
ครับผม
อีกอีกหนึ่งข้อพี่โอสมมติผมมีแฮนด์วาล์วสองแกนเนี่ยอยู่แล้ว ผมต่อใช้งานปกติแหละ แต่ผมอยากเพิ่มอีกหนึ่งแกน โดยที่ผมไม่ต้องซื้อตัวใหม่ เพราะอ่าเราเป็น mono อยู่แล้ว เราเป็นก้อนเดียว
ครับ
คือเราจะจะเพิ่มเราก็ต้องซื้อก้อนใหม่เพิ่มเลยเป็นสามแกน แต่ผมมีอยู่หนึ่งแกน แต่อยากต่อเพิ่มเนี่ย
ครับ
ผมสามารถต่อเพิ่มได้ยังไงบ้างในวิธีการที่ถูกต้อง
เอ่อเอ่อรูทีเนี่ยนะครับ มันจะบาง มันจะทนรับแรงดันไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราต่อจากรูทีไปเข้าแฮนด์วาล์วตัวที่สองเลยเนี่ย เมื่อตัวที่สองใช้งาน มันจะเกิด back pressure กลับมาที่แฮนด์วาล์วตัวแรก ซึ่งอาจจะทำให้แฮนด์วาล์วตัวนี้แตกได้
อืม
นะครับ ทางผู้ผลิตจึงออกแบบมาเอ่อเพื่อให้ตัวแรกเนี่ยสามารถทนแรงดันได้ เมื่อเราต้องการที่จะใช้แฮนด์วาล์วต่อต่อไป
ครับ
โดยเขาจะเอ่อเพิ่มรูอีกรูนึงขึ้นมาในนี้จะเขียนว่ารู N นะครับผมเป็นเอ่อเป็นอีกรูนึงนะครับ ซึ่งเป็นรูที่เราจะมีอุปกรณ์มาต่อเพิ่ม เพื่อให้มันสามารถที่ไปใช้กับแฮนด์วาล์วตัวต่อๆไปได้เป็นการต่ออนุกรมไปเรื่อยๆนะครับ
ว่าตัวนี้
ตัวนี้ครับในศัพท์ของทางไฮดรอลิกเขาจะเรียกว่าตัว carry over นะครับ หลักการของมันก็คือตัวเนี้ยเมื่อเราต่อเข้าไปที่รูเนี่ยนะครับ มันจะมี O-ring ตัวเนี้ยจะเป็นตัวกันน้ำมันไม่ให้น้ำมันวิ่งเข้ามาที่รู T เมื่อเราต่อพ่วงเนี่ยรู P เนี่ยมันก็จะวิ่งผ่าน carry over ไปที่แฮนด์วาล์วอีกตัวหนึ่งได้เลยครับ
ตัวหนึ่ง อืม
แต่คราวนี้เราจะมาดูว่าถ้าเราต่ออย่างนี้ ถ้าเราใช้ตัวแรกเนี่ย
ครับ
น้ำมันมันจะกลับถังยังไง
ครับ
เราก็ต้องต่อรู T ของแฮนด์วาล์วตัวแรกเนี่ยลงถังแยกต่างหาก
ครับ แล้วเราจะต่อแฮนด์ตัวตัว T เนี่ยลงถังพี่ตัวแฮนด์วาล์วตัวแรกกับตัวที่สองเราสามารถต่อร่วมกันลงถังพร้อมกันอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับก็คือต่อรูทีร่วมกันกับตัวที่สองลงถังพร้อมได้ครับผม
อืม นั่นก็คือเป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งสำหรับตัว carryover ที่ใช้สำหรับต่อแฮนด์วาล์วพ่วงอีกตัวหนึ่งผมผมสงสัยนิดนึงถ้าสมมติเราไม่ต่อ
ครับ
carryover เนี่ยถ้าเราใช้ตัวนี้มันที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะถ้าเราต่อตัว T ไปแฮนด์วาล์วตัวหนึ่งมันมันมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นบ้างพี่
ปัญหาที่เกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าตัวหลังเนี่ยใช้แรงดันไม่เยอะมาก
ครับ
แต่ถ้าตัวอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าถ้าตัวหลังใช้แรงดันเยอะเนี่ยเมื่อมีแรงดันเนี่ยมันจะเกิด back pressure ย้อนกลับมาที่รูทีของแฮนด์วาล์วตัวแรกซึ่งอาจจะทำให้ตัวรูทีเนี่ยตัวเหล็กเสื้อเหล็กหล่อตัวนี้แตกได้
ครับ ครับ อืมเพราะฉะนั้นก็ควรใช้ต่อให้ถูกต้องโดยใช้
ครับ
carryover ต่อร่วมกับต่อเข้าที่พอร์ต N ดีกว่า
ครับ
ก็เป็นวิธีการต่อแฮนด์วาล์วที่ถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการอธิบายในส่วนประกอบคร่าวๆของตัวแฮนด์วาล์วนะครับของแบรนด์ KWC ซึ่งบริษัทเราเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับ ก็มีทั้ง โฟร์ สี่สิบ ลิตรต่อนาที แปดสิบ ลิตรต่อนาทีนะครับ
อ่าเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงไหนๆก็พูดถึงเรื่อง flow
อ่ะ
คืออุปกรณ์ไฮดรอลิกทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราเห็น port สามหุนเนี่ยสเปคมันส่วนมากเลยมันจะได้ flow ที่สี่สิบลิตร
อัตราการไหลที่ สี่สิบ ลิตรต่อนาที
ถ้าสี่หุนเนี่ยแปดสิบลิตร
สี่สิบ แปดสิบ ลิตรต่อนาที
ถ้าหกหุนเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบลิตร
อี พี นี้ก็ประมาณนี้ในส่วนการอธิบายของการทำงานคร่าวๆ แล้วก็ส่วนประกอบ แล้วก็รวมไปถึงฟังก์ชัน ตัว carry over นะครับที่ใช้ต่อพวกแฮนด์วาล์วแล้วก็ตัว detent kit นะครับสำหรับการใช้งานแบบล็อกค้าง ส่วน อี พี หน้านะครับเราจะพาไปดูเจาะลึกแฮนด์วาล์วในการต่อใช้งานกับรถจริงนะครับว่าเวลาโยกไปทางนี้มันไปทางนี้ต่อเข้าทางนี้อะไรยังไง
ครับ เราไปดูการใช้งานจริงของมันว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้วไปเจอกัน
ครับ
อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณพี่โอและพี่พิงบ้านนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอเจอกันครับพี่ๆทางบ้านนะครับหากสนใจเรื่องการซ่อมสร้างออกแบบติดตั้งเกี่ยวกับระบบไฮดรอลิกนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มนะครับกระบอกไฮดรอลิกหรือว่าอุปกรณ์ไฮดรอลิกทุกประเภทเลยเราก็ยินดีให้บริการนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับไว้เจอกัน อี พี หน้าขอบคุณครับ